นักเรียนโรงเรียนบ้านโนนจิก ตำบลกระแชง อำเภอกันทรลักษณ์ จังหวัดศรีสะเกษ เดินทางมารับใบงานที่โรงเรียน และนำกลับไปทำที่บ้าน เพื่อเตรียมความพร้อมก่อนเปิดเรียนในวันที่ 14 มิถุนายน นักเรียนบอกว่าอยากให้เปิดเรียนตามปกติ เพราะจะได้กลับมาเจอเพื่อนและคุณครู หลังต้องเลื่อนเปิดเทอมมานานเกือบ1 เดือน จากการระบาดของเชื้อโควิด-19
ก็จะมารับงานที่โรงเรียนไปทำที่บ้านก่อนค่ะ แล้วค่อยมาส่งงานที่โรงเรียนค่ะ เพราะว่ามันยังอยู่ในช่วงสถานการณ์โควิดอยู่ค่ะ
อือฮึ แล้วมันทำให้เรา ลำบากมากขึ้นไหม
ก็ บางคนที่บ้านอยู่ไกลก็อาจจะลำบากมากค่ะ แต่บ้านคนที่อยู่ใกล้ก็ไม่ลำบากมากมั้งค่ะ
โรงเรียนบ้านโนนจิกเป็นโรงเรียนขนาดเล็ก และในหมู่บ้านไม่พบผู้ติดเชื้อหรือกลุ่มเสี่ยง ทำให้ผู้บริหารโรงเรียนตัดสินใจจัดการเรียนการสอนแบบออนไซต์ คือให้นักเรียนมาเรียนตามปกติ แต่ปฏิบัติตามมาตรการควบคุมโรคอย่างเข้มงวด
ค่ะมีความมั่นใจ ว่าโรงเรียนเรามีความพร้อม เนื่องจากโรงเรียนเป็นโรงเรียนขนาดเล็ก มีจำนวนนักเรียนต่อชั้นเรียนประมาณ 9-10 คน ในขนาดห้อง แล้วก็เราก็ใช้มาตรการตามที่ มาตรการของกระทรวงที่ออกมาว่ามีการเว้นระยะห่าง มีการใส่แมสตลอดเวลา ล้างมือบ่อยๆ การตรวจวัดอุณหภูมิ นะคะ มาตรการนี้ก็เราก็จะใช้ตามอย่างเคร่งครัดค่ะ
โรงเรียนบ้านโนนจิกเป็นหนึ่งในโรงเรียน 188 แห่ง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขต 4 ที่จะเปิดการเรียนการสอนแบบออนไซต์ ส่วนอีก 22 แห่งจะจัดการเรียนแบบผสมผสาน คือออนไลน์ on air และ on hand
โรงเรียน ได้ระมัดระวังนะครับให้ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญเพราะสวท.ก็ย้ำเสมอว่าความปลอดภัยคือต้องมาอันดับหนึ่งส่วนการเรียนรู้เนี่ยก็ให้ดำเนินการตามสถานการณ์ให้เหมาะสมกับสถานการณ์นะครับเพราะฉะนั้นถามว่ากังวลไหมก็กังวลแต่เชื่อว่า โรงเรียนในเขตเราเนี่ยจะสามารถบริหารจัดการได้นะครับ
โรงเรียนในเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขต 4 จำนวน 210 แห่ง ส่วนใหญ่เป็นโรงเรียนติดแนวชายแดนไทยกัมพูชา และมีกลุ่มเด็กด้อยโอกาสจำนวนมาก การจัดการเรียนการสอนในช่วงการระบาดของเชื้อโควิด-19 ผู้บริหารสถานศึกษาจึงเน้นย้ำให้ทุกโรงเรียนจัดการเรียนให้เหมาะสมกับสภาพพื้นที่ ควบคู่กับการควบคุมไม่ให้เกิดการระบาดของโรคในสถานศึกษา พจนี ใสกระจ่าง ThaiPBS รายงาน